สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกครับ CIVIC FK นะ จัดชุดท่อสุด EURO ARTS EXHAUST แบบสูตรลับหญิงทองหล่อนะเดินสแตนเลสทั้งคันนะฮะ มีงานวายด้วยพักกลางสูตรออโต้ซิ่งหม้อ Euro Arts ซ้ายขวา ปลายเป็นฟอยล์คาร์บอน 3.5 นิ้ว เรียกว่า fitting ลงตัวนะฮะ ก็สวยงามนะฮะ ตามแบบฉบับ FK คันนี้ไม่อยากเหมือนใครแบบท่อออกกลางนะ ออกซ้ายขวาแบบยูโรหน่อยๆนะก็เรียกว่าหล่อเลยนะฮะคันนี้ เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงการตันเร่งนะฮะใครอยากไล่แบบนี้ก็มาท่อซิ่งนะครับ